ย้ายขึ้นรถตู้เหรอ
ง่ายไปเลย
วายพี่เปาว่า
รถบัสรถตู้ปกติจอดครับผู้สิขี่รถบัส
เอา
เอากินน้ำเนี้ยให้กินน้ำเนี้ย
เข้าใจเฮา
มันเป็นคอนเทนต์ซื้อๆบอกไปซื้อๆบ่คือหรอกบ่คือจักหมอง
โทรศัพท์กูสามเครื่องกูถ่ายอีกเลยตัว
อิหยังนั่น
ฮะ
คลิปสอง
คลิปที่สอง
อ่า
คือสิมันแท้
เอาไปถ่ายอีกนั่น
คน
เอา
มัน
เธอ
อัพแล้วเลยซั่นบ่
เอออัพแล้วเหรอ
ห่วย
มันบ่ทันดอกกูซ้ำนี่
เนี่ย
<laughs>
ปกว่ามันเฮ็ดไปตั้งแต่บ้านพุ่นติ เดี๋ยวจะเอารูปไปแปะ
เอามาซอยจุทำไมอ่ะ
เยี่ยม
ฮะ
ผู้ใดบ้านเนี่ยมั้งคะนี่
โอ้ยอยากเลยได้พี่เปามันนี่
โอเรียนบ่เนี่ย
เห็นมุก
คือฉาบเป็นตะถิ่มลงพื้น
<laughs>
พออีเปียวอยากว่ากูอยากกินซอยว่ากูชอบมากินซอยจุ
เออ
ซื้อเนี่ยมาไว้ถากกูกูก็กินมาได้เนาะ
ไปอ่ะ
ว่ามีผู้เหตุให้กูกิน
กินเป็นตาแซ่บเลย
ไม่เจ็บแขวโอ้ทั้งเจ็บเหงื่อ แล้วก็หวังดีเนาะว่าอั่นพี่ปอมากินซอยจุเพิ่นว่า ซื้อซอยจุมาไว้บัดนี้
อืม
เนี่ยจะจือ
เอาอีก20วิอีก20วิเอาปิดคลิปนะ
ปิด
ปิดทำไมหาได้ชีวิตได้
บ๊ายบาย
เอาปิดคลิปนะ
<laughs> บ๊ายบาย ปิดคลิปให้น้องเนี่ย
เอาหนาขึ้นเหลี่ยม
ปิดคลิปให้น้องแหน
กล่องผมขึ้นเป็นจังซี่
สวัสดีครับ
่
แดดมันซองหรือเปล่า
มาพี่น้องปองปายทุกคน
โอ้ครบแล้วสวัสดีครับ
ครับ
อืม
เจ้า
โอ้ยต่อเลยมันครับ
ปิดละ
กินไม่ได้หลายผัก
เออโอ้มื้อนี้คือสู่กินเป็นตาแซ่บซะเนาะ
มันจะเป็นคนก็เจ้ามักเนาะผักกาด
ถือหอมแก้มเท่เดียวกินแซ่บเลย
ผักกาดนี่ไหม
พวกแกให้เนี่ย
ไม่ยัง
คนละบ่มักครับมันเพราะว่ามันหิวมันฉุน
พวก
บ่มักแนวนี้
บ่ได้ให้มากให้แกะ
เอา โอ้ยจับไปก็แกะบ่ได้
อืมยำแม่นก็บ่ต่อเลย
มันเต้าเนี่ยมาใส่เราอยู่บ่เนาะมัน
เออ
ปลอดภัย
มีหยังอ่ะ
อะไรอ่ะ ปาด
บ่ ทุกคนว่าเอาผักอะไรมาใส่ไหม ผักอย่างเงี้ย
มันบ่แม่นผักกาด ผักสลัด
ผู้ใดหานอน
ไม่ใช่อาบน้ำอาบน้ำ
เอาคือไม่ปิกนิกปิกหยัง
มันพิเศษก็เพื่อนอยู่แล้วมันเป๊ะ
โอ้ย เออว่ะเฮ็ดดี
ไปไทย
อะไร
อุปาแต่หนักว่าสิถ่ายคลิปคิดพอแล้วใจฟ้านอนได้เพียว สิพาเปิดกล่อง ปริศนา
เวงตอนนั้นเหรอ
อืม
ไม่ไม่รู้ดูก่อน
อันไหน
มาดูกัน
ตอนนั้นล่ะ ล่าสุดเปิดออกมาเลยความจำเต็มกูไม่ได้หอดคลิปอีแคทมาหันทึกปวดเยียวกับพองกัน้
โอ ย
ตัว
เหี่ยว
จอก
ตนเนาะ
สีเฮียตึ้งหนองเหี่ยวสีเฮียบางหนึ่งเดี๋ยวใครก็เลยหมอกของรถแล่นลงมาแล้ว
สุดๆฮอตปีใหม่สุด
เว้ยปีใหม่กี่บ่กี่มือพี่เปียวเขาบ่ฟ้อแมสเครื่องออกไปเลยมันมีอย่างสำคัญอยู่บ่
ๆโอ้
เสียดาย โอ้ย
อืม
เอาบ่ทันแล้วอยู่ติล่ะ
วนบ่ผู้คิดสองบัดนี้วนบ่บัดนี้
วนให้มันได้โหลดอีหลี
จะว่าจับ
ถ่ายไปโหลดถ่ายคนกับเบิ่งคือเก่า
จะหนหวย หนหวยแตะหมู่บ้านเหรอนอนไปพักผ่อนบ่ติน
เป็นหยังอันอีเซเว่นเฮ็ดให้เครียดติ
ไม่หยัง
สั่งเขาแต่ที่
เอาก็ยังไม่เถอะ
สั่งเขาแต่เที่ยงบ่ายโมงครึ่งยังบ่ได้อยู่
บ่ไหวบ่ไหวเบิดกล่อง
เขาก็ขี่รถไปเลยแล้ว
สลัดโล
บักเฟียมกินเบิดก่อน
มันบอกว่าอัน รอคนกดออเดอร์ว่าซั่น
กล่องหนึงเลยบ่ เออ
เอาสิรอไผกดคักเพิ่งอยู่หันก็บ่กด
กินครับอันนี้อยากกินอันนี้
ศูนย์ตัวก็ไปเวียนใส่เนาะเฮ็ดไฟป่านยังก็ศูนย์หลายก็บ่เอาฮอดหลอดเนาะ
อืม
จะกินจังไดบุ
ศูนย์หลาย
เอาซ่อนส่งกินเอา
เขาฝากซื้อกาแฟ บ่เอาหลอดหลอดไว้ให้เขา
ศูนย์เนาะศูนย์แห้งบ่กล้าไปอีกแล้วสิ อย่าไปเด้อ
กูบ่ได้โง่ไปอีกหรอก แล้วก็ดูเบิ่งอันขาตั้งกล้องอันนี้ดูมันอันนี้ก่อน
ผู้ใดซื้อมาใหม่ครับพี่ปอ
ปกปีมันซื้อมาให้
ห้องน้ำหมุนนะพี่เปา
ว่าอันเก่ามันเฮ็ดเหีย
อิหยัง
ห้องน้ำหมุน
มันอิหยัง
จากอันเก้าอัน อ่างอาบน้ำอยูมีนบ่เขาไม่มีไม่มี
เพิ่นเฮ็ดใหม่บ่
นี่มันเล่นหยังสู
บ่ได้วะ
โอ้ยกูละว่ามันอีหยังว่าเจ้าของวินว่าหยังซั่นเด้กูตั้งใจฟังมันวินหัวติคือหยัง
ห้องน้ำมันคือหยัง
อีเปียวล่ะอีเปียวเนาะ
ไม่ใช่เปียวจะสิเรียนนี่ยังเอามาใหม่เบิ่ง
บ้าบ่ได้เด้แม่เพิ่นให้100พุ่น
อืม
บ้าบ่ได้
ทำไมอ่ะให้ลอยนึง
ครับเนี่ย ตัวหน่อยไปใส่
ครับครับ นี่แตกก่อน
โจ๊ะ
อีหอยใส่ดี ครับสู กูคือโหลดหลายแถว6 ชั่วโมงคุณกูสิได้ทันสูอยู่บ่สู
ใส่ไฟกูจะเหรอจะเปิดให้
บ่พี่เปิดแล้วมันว่าเร็วแหมโอเค
AIS บ่พี่เปา
แม่แล้วพี่จะ AirDrop เอาดีกว่าจะง่าย AirDrop เอา
บักควันผู้หนึ่ง
อืมตายแค่
ตายบักควัน
บอก AirDrop ใช้เครื่องนี้ ดูดมาเลยค่ะ
เดี๋ยวเราบอกเจ้าให้เปิดไวไฟให้ บักควัน
มาหันนี่บ่
บอกเดี๋ยวมันก็มาบอก
อ๋อ
เจอข่อย
เป็นเตาเลยเหรอ
เปิดไฟหน่อยเนาะ ค่อยๆเฮ็ดไป
กินขนม
ว่าเดี๋ยวเขาเจ้าได้คลิปออกไปจะไปถ่ายคลิปยิงมันเอาบุกสมยัดปากไป เพราะว่ายุ่งที่ใจดีแค่เดียว
เขาถ่ายคลิปแม่นบ่
สมสม มันบอกมันดันสูงคือ
กับบักสุ่มเนาะ
กับบักซุง
อีหยังบักสมบักสมยังเนาะบักสม สมสม
สมเขียวหวาน
บ่แม่น
สมบักเกี้ยง
บ่สมสมสมเอามาตาใบเจ้านะ
พามาดูกับข้าวนะครับ พี่เมย์ลองพิมพ์เห็นไว้ถ่า บ้านน้องฟิล์มสะอาดมากนะครับผม มีระเบียบ เรียบร้อยนะครับ
มาหลายตัวเลยสู
รู้เลยว่าแม่เป็นคนทำความสะอาดเก่ง นะครับเรื่องข่าวของ ดูแล้วสะอาดหูสะอาดตานะครับ
โอ้ขากล้องอันนี้เลยอันเก่าอันแบบเก่าของพี่เลย
ขออนุญาตนะครับ
ใส่ดีครับ
ขนมจีนน้ำยา แม่เฮ็ดแซ่บทุกรอบเลยนะครับเนี่ย
ก็ฟิล์มเฮ็ดเกียร์ใส่บู
ตีนไก่เปื่อยๆ
ขากล้องมันล่างดี ขากล้องตัวนั้นที่ใส่เงินได้เฮ็ดเงินได้เป็นล้าน
โอ้ย มารอบไหนก็ได้กินนะครับ ขอบคุณแม่น้องฟิล์มนะครับที่เฮ็ดถา พี่ๆนะครับ โอ้ที่เฮ็ดถาลูกๆ <laughs> อันนี้ขนมจีนแม่บอกว่าพักอยู่ ในตู้เย็นนะครับ อ๋อ นี่ไง ครับ ข้าวก็มีแม่บอกข้าวก็มีแล้วก็กับข้าวอยู่ในตู้นี่ ทอดปลาหมึกปลาหวาน กินข้าวก็ได้กินขนมจีนก็ได้
ว่าหอมทั้งหรอก
พี่ปอกินข้าวแล้วไปครับ
นี่ก็ได้งวดรถแล้ว
สบายใจเลย
สบายละ
สบายใจ
สบายใจแล้วตอนหาเงิน ใช่จ้ะ
เราสู่อาจูเรื่องนี้
ครับ
ของงานเร็วก็ดีเขาได้ใช่
มันมีคลิปเนาะ
แม่น
พวกผมมันบ่ค่อยเหลือเงินพี่เปาเพราะว่า กางเต็นท์ยกลังสิแหม
โอ๊ยจะไปสิเหลือ พี่ก็จ่ายกลางเต็นท์
บ่
10 มื้อพี่จ่าย2,500 พี่ก็ให้ทิปเขานำ
อืม ครับ พวกผมก็ให้บางที่ แต่ว่าอั่น มันก็บ่ค่อยซีเรียสนะแต่ว่าคันมีก็จั่งให้หนู
ว่าเขาฮอดเวลาเขาก็สิคิดมาเลยสิ10 มื้อ
ครับ
10 มื้อก็ คิดเวลาคิดจำนวนเงินมาให้เลย
อ้อ นะครับผม ไปพากัน กินหยังพองท้องเลยนะครับน้องก็กินสลัดไปกล่องหนึ่ง แต่ว่า แม่อั่นซื้อข้าวกับไก่ทอดมาให้น้องบ่ทันกิน อันนี้ก็ข้าวมันไก่ น้องซื้อมาไอ้แคทซื้อมานะครับ ซื้อมาฝากไอ้ฟิล์มนั่นแหละ กินกันแล้วเดี๋ยวอิ่มเดี๋ยวจักหน่อยก็มากินใหม่ครับเดี๋ยวเที่ยงๆ ตอนนี้ทุกคนกำลังง่วงนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อครับผม มื้อนี้ย่างมาเห็นน้องเห็นนอนตื่นที่แรกว่าสิบ่ไปกวนเลยครับพอดีมันตื่น ก็เลยกอดซ้ำเห็นบ่ เทิงเขินครับหอมแก้มนำเทื่อหนึ่ง <laughs> แถมครับแถม ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับผม